โอเคนะครับ สัญญาณมา เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีแฟนเพจรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับสวัสดีแฟนตัวยงแฟนคลับที่ติดตามนะครับเพจของเราอยู่นะครับ หรือช่องทางทาง YouTube ทางแฟนเพจนะครับที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับนะขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะผมอยู่กับ FORTUNER นะครับ FORTUNER โฉมแรกเลยนะครับปี ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับตัวนี้นะครับที่มาไลฟ์ฟังวันนี้เพราะว่าราคานะครับราคาที่เฮียเปิดมานะครับที่เฮียมงคลเปิดมานะครับ สุดคุ้มนะครับราคาถูกมากนะครับ และก็เขาเรียกว่าอะไรรถเนี่ยสภาพสวยมากๆนะฮะสวยเดิมมากๆวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเดี๋ยวให้กล้องแพนดูรอบคันก่อนนะครับ ให้กับแฟนเพจที่รอผู้เข้าชมก่อนนะครับวันนี้ผมจะพาไลฟ์ในช่วงระยะสั้นๆไม่นานมากนะไลฟ์คันเดียวให้ดูนะครับเพราะว่าได้มาใหม่คันนี้นะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับ สวยเดิมสุดๆที่สำคัญราคานะครับราคาจับต้องได้นะครับราคาสุดคุ้มค่ามากๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ไปยังเพจอื่นๆที่เรานะครับที่เราเปิดทำการอยู่ตอนนี้นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับอยากให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้ชมรถสวยๆราคาถูกๆนะครับสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับเพราะปกตินะครับแฟนเพจเขาก็นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าขายแต่รถที่มัน ราคาแพงๆนะครับไลฟ์สดแต่ราคาเป็นล้านนะครับวันนี้ผมเอาราคานะครับ ถูกๆนะครับ สามารถจับต้องได้นะครับ ราคาที่ท่านต้องประทับใจอย่างแน่นอนต้องเร้าใจอย่างแน่นอนนะครับกับรถสภาพอย่างนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าสัญญาณเป็นยังไง โอเคนะครับ บรรยากาศวันหยุดนะครับบรรยากาศวันหยุดนะครับท่านที่นอนอยู่บ้านนะครับหรือไม่ติดภารกิจในช่วงยามเย็นนะครับบรรยากาศกำลังดีนะครับเข้ามานะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามา ชมรถสวยๆกับผมวันนี้ที่สาขาอุบลนะครับสำนักงานใหญ่นะครับคันนี้นะครับล้างล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับคือไม่ต้องเก็บงานเยอะเพราะว่ารถสวยอยู่แล้วนะครับเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับตัวนี้ นะโอเค โอเคตอนนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบ user แล้วนะครับขอบคุณมากโอเคเดี๋ยวเราไปทักทายนะครับแฟนเพจกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็พบกับผมที่สำนักงานใหญ่นะครับทีมงานส.ศักดาวันนี้ขออนุญาตเข้ามาไลฟ์สดที่สำนักงานใหญ่นะครับเพราะว่ามีรถเข้าใหม่หลายคันจริงๆ FORTUNER โฉมเนี่ยเข้ามาประมาณ สามสี่ คันนะครับแต่ตอนนี้ล้างไม่ทันนะครับเพราะว่ารถคัดคัดมามีแต่สวยๆงั้นเลยแต่ว่าคันนี้เนี่ย ถ้าเทียบกันในรุ่นเนี่ยผมบอกเลยว่าสุด สุดสดจัดในรุ่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่า FORTUNER คันนี้นะครับสภาพเป็นยังไงนะครับและราคาเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู ดูที่เราเห็นจุดแรกเลยก่อนที่เราจะไปข้างในนะครับคุณผู้ชมดูนะครับดูยางก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวที่สัมผัสพื้นโลกนะครับเวลาเราไปใช้นะครับรถยนต์มือสองนะครับ ยางต้องใหม่นะครับยางต้องใหม่นะครับคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับมีพรีเซนเตอร์เข้ามาด้วยนะครับเจ้าของเขาไม่อยู่นะครับ โอเคตัวนี้เป็นยางดันลอปนะครับขอบสิบหกนะฮะยางใหม่ไม่ใหม่นะครับคุณผู้ชมดูดอกยางก่อนนะครับดูดอกยางเต็มๆเลยนะฮะ อันนี้เป็นยางดันลอปนะครับ ยางดันลอปขอบสิบหกคุณผู้ชมดูปียางนะครับ ดูปียางนะครับ เปลี่ยนมาเมื่อปลายปีสิบแปดนะครับ นะ ยางใหม่มากนะครับใช้ได้อีกยาวๆนะครับ สามสี่ ปีสบายๆนะครับเพราะว่าต้องว่ายางของ Fortuner เองเนี่ยมันเป็นยางยางใหญ่นะครับเวลาไปเปลี่ยนทีนะครับชุดหนึ่งก็ประมาณเกือบ สองหมื่น นะครับตัวนี้เราทำการนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับ แม็กยางสภาพที่สมบูรณ์นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับ ผมพามาดูภายในนะครับสำหรับภายในตัวนี้นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์แมนนวลนะครับบวกเกียร์โฟร์นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นรถครอบครัวที่วิ่งทางเรียบก็ได้นะครับหรือสำหรับลุยนะครับทาง นะ โฟร์ wheel drive หรือออฟโรดนะฮะสามารถลุยได้สบายๆเลยนะครับแต่ ต้องว่าคันนี้นะครับเจ้าของเดิมเขาซื้อมาเนี่ยไม่ได้ลุยเลย นะครับ ไม่ได้ลุยไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมดูที่นะครับดูที่หัวเกียร์ดูที่พวงมาลัยนะครับคือไม่มีลอกนะครับไม่มีลอกล่อนนะครับคือเขารักษาดีมากนะ ที่สำคัญนะครับผมบอกว่าคันนี้นะครับรถปีศูนย์หกปีสี่เก้านะครับคุณผู้ชมปีสี่เก้านะครับคุณผู้ชมดูที่นะครับ ดูที่เลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่แสนหกนะครับ คือ ต้องบอกว่ารถประมาณสิบสี่ปีสิบห้าปีนะครับเลขไมล์แสนกว่าโลเนี่ย คือสภาพต้องดีมากนะครับรถวิ่งปีละประมาณหมื่นกว่าโลนะครับรถผมมาวิ่งเยอะกว่านี้อีกนะครับ อันนี้คือความสดนะครับนะที่สำคัญผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับมีประวัติสามารถเช็คได้นะครับคือตกใจว่าทำไมไมล์น้อยจังนะครับนะคันนี้ออกที่ TOYOTA อุบลนะครับนะคู่มือ book service การใช้งานเดี๋ยวผมพาจะอ้อมไปดูฝั่งนู้นนะครับยังอยู่ครบหมดนะครับประวัติชัดเจนนะครับนะหลายคนสงสัยว่ารถสิบกว่าปีเนี่ยไมล์แค่แสนกว่าโล นะซื้อมาขับหรือเปล่านะครับอันนี้ผมบอกแล้วว่าไมล์แท้สภาพเดิมๆนะครับคุณผู้ชมดูที่ปีกเบาะนะครับดูที่ปีกเบาะนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะครับสภาพสวยมากนะฮะตัวนี้นะครับ นะอันนี้คือนะครับความเดิมนะครับดูที่นะครับคอนโซลนะครับดูที่คอนโซลนะครับ นะไม่มีไม่มีรอยแดดนะครับแสดงว่ารถคันนี้นะเจ้าของ แทบจะไม่เคยจอดตากแดดเลยนะครับ นะรายละเอียดออปชั่นผมจะไม่ค่อยพูดถึงนะครับสำหรับรถที่เป็นปีเก่าๆแบบนี้ผมจะเน้นที่ว่าความสวยความเดิมนะครับความสวยความเดิมนะครับผ้าหลังคานะครับ ผ้าหลังคานะครับ นะไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยสกปรกนะครับ อันนี้คือภายในบางส่วนนะครับ ภายในบางส่วนนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียอนาคตนะครับนะคุณผู้ชมมาดูห้องเครื่องกับผมเลยเดี๋ยวด้านหลังผมพาไปดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดก่อน นะวันนี้ไลฟ์ตอนเย็นนะครับ ไลฟ์ช่วงเย็นช่วงวันหยุดนะครับเดี๋ยวคนดูเยอะนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็น FORTUNER โฉมแรกนะครับเป็น FORTUNER โฉมแรกนะครับ นะภายใต้รหัสเครื่อง เค ดี นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ นะ หนึ่ง เค ดี นะครับมาพร้อมกับเกียร์โฟร์นะครับโอเคนี่ฮะไปดูเลขเพจเขาเลยนะครับ อันนี้คือเพจเดิมๆนะครับถ้ากล้องถ้าเดี๋ยวนะถ้าท่านผู้ชมมองเห็นนะครับจะเห็นว่านะครับวิธีการดูนะครับดูดูเพจนะครับนะมันจะมีดีเบตนะครับดีเบตแล้วก็มีสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ข้างในนะครับอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะครับ นะเพจเดิมๆนะครับอันนี้เป็นบล็อกเครื่องตัวแรกของ FORTUNER นะครับนะก็บล็อกเดียวกันกับ วีโก้อะไรฮะนะครับเครื่องคอมมอนเร็วตัวแรกนะครับ นะตัวนี้เป็น FORTUNER ตัวแรกนะครับคือบล็อกเครื่องหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับตัวนี้นะครับ โอเคดูความเดิมๆนะครับดูความเดิมของเขานะครับ คือต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใช้รักษามากนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับไม่เคยเปลี่ยนมือนะครับอันนี้ผมเช็คประวัติมาแล้วนะครับนะเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับนะเดิมๆนะครับคานหน้าฝากระโปรงและก็น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขันนะครับ ไม่เคยทำสีอะไรกันนะครับ นะ ต้องบอกว่าคันนี้แล้วรถสิบ สิบสี่ สิบ สิบสี่ สิบห้าปีแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ อันนี้ ไม่เคยทำสี ไม่มีเฉียวชนนะครับ นะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับใครที่ดูอยู่อยากให้พี่น้องได้รถสวยๆแบบนี้นะครับนะ ไม่ควรผิดไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่านานๆจะมาทีนะครับผมบอกแล้วรถคันนี้ราคาไม่ถึง สี่แสน นะครับราคาไม่ถึง สี่แสน บาทนะครับนี่มันราคารถเก๋งชัดๆนะครับนี่มันราคาซื้อรถอ่าพวก วีออส พวก อีโวคาร์นะครับแต่ว่าผมขายในราคาที่ไม่ถึง สี่แสน บาทแน่นอนนะครับติดตามอยู่นะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับมีญาติที่ยังไม่เห็นไลฟ์สดนี้โทรบอกญาติให้รีบมาซื้อนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับนายางใหม่สี่เส้นนะครับตัวนี้อันนี้ผมให้ดูห้องเครื่องความเดิมของเขานะครับคุณผู้ชมดูนะครับพวกแผ่นกันรอยนะฮะปกติถ้ารถที่เขาใช้สมบุกสมบันหน่อยผมบอกเลยว่าตัวนี้ขาดหมดแล้วนะ อันนี้ถ้าไม่มีรอยฝุ่นไม่มีรอยโคลนเลยนะฮะแสดงว่าคันนี้เนี่ยวิ่งแต่ทางลาดยางอย่างเดียวเลย ไม่เคยลง ไม่เคยลงทางเลยคุณผู้ชมดูห้องเครื่องนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ ผมอยากจะบอกว่านะครับพวกเม็ดพวกรอยสีแต้มมาจากโรงงานนะครับ คือ มันยังอยู่ครบหมดเลยนะครับยังอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับคือห้องเครื่องนี่ผมไม่ได้ล้างใหม่นะคือมันมันเดิมๆมาอย่างนี้เลยนะครับคือเขาใช้แบบ เรียกได้ว่าอะไรผมว่าไม่แทบได้เหยียบไม่ได้เหยียบดินแดงไม่ได้เหยียบถนนดินเลยนะเนี่ยน่าจะวิ่งบนทางคอนกรีตทางลาดยางอย่างเดียวเลยนะครับตัวนี้นะครับเดิมเดิม เดิมๆนะฮะ โอเคอ้อมมาดูฝั่งนี้นะครับทีนี้ที่ผมพามาดูเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ก็พวกอุปกรณ์ชุดแต่งนะเขาจะติดมาแล้วติดมาให้จากโรงงานแล้วนะครับแล้วก็มีเจ้าของเขาไปติดนะครับดูความละเอียดของเขานะครับเขาจะติดกันรอยนะครับกันรอยนะครับ หนึ่งจุดสอง จุดนะครับฉะนั้นคันนี้เนี่ยนะฮะใครได้ไปผมบอกเลยว่าราคาโคตรคุ้มนะครับสภาพโคตรคุ้มนะครับนะประวัตินะครับสามารถเช็คได้เลยนะครับนะมีคู่มือการใช้งานคู่มือการรับประกันรถนะครับคือ <coughs> เจ้าของเดิม เขาเนี่ยเก็บไว้ครบเลยนะครับนะ ชื่อประวัติทุกอย่างมันชัดเจนนะครับนะผมจะไม่มีเวลามาอ่านได้ฟังนะครับแต่ว่าผมบอกว่ามันมีนะครับและที่สำคัญ จุดขายอีกจุดหนึ่งนะครับของคันนี้นะครับจุดขายคันนี้นะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ ที่จุดบุหรี่หรือที่จุดไฟนะครับ คือ นะที่จุดบุหรี่ที่จุดไฟนะครับ คือไม่แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าเจ้าของเดิมนะครับไม่สูบบุหรี่นะครับ ไม่สูบบุหรี่นะครับถ้าไม่สูบบุหรี่ก็คงไม่ดื่มเหล้าด้วยนะครับนะไม่สูบบุหรี่นะครับแสดงว่ารถคันนี้เนี่ยผมบอกแล้วไม่มีกลิ่นบุหรี่แน่นอนนะครับเพราะมันเป็นเบาะผ้าถ้าใครสูบบุหรี่เข้าไปเนี่ยจังเบอร์เลยนะครับนะเต็มดังเลยนะ อันนี้คือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใช้รักษาแทบไม่มีการจุดบุหรี่ไม่มีการจุดไฟในรถเลยนะครับ สภาพดีมากนะครับนะ นี่คือสภาพ โอเคมาดูเบาะแถวหลังบ้างนะครับ นะโดย เขาเรียกว่าโดยเฉพาะรุ่นของ FORTUNER ก็คือเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับดูความสะอาดสะอ้านของเบาะนะครับ นะ ดูความสะอาดสะอ้านของเบาะนะครับ คือ ปกตินะครับปกติถ้าเป็นเบาะแถวหลังนะถ้าใครมีลูกมีเต้าผมบอกเลยว่า บอกเลยว่าสกปรกมาก นะครับ แต่รถคันนี้นะครับ ผมบอกดูความละเอียดอีกอย่างหนึ่งนะครับเจ้าของเดิมนะครับเขาใส่แบบพรมสองชั้นมาเลยนะครับพรมปูยางจากโรงงานนะครับ ปูยางจากโรงงานแล้วเขาก็ไปซื้อพรมเข้ารูปมาอีกนะครับคือเรียกได้ว่าฝุ่นเนี่ยนะครับไม่ได้จับรถเขาแน่นอนนะครับอันนี้คือความละเอียดของเขานะครับนะ ต้องขอขอบคุณเจ้าของเดิมที่เอารถสวยๆมาขายให้มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็ขายเราจะได้ขายออกให้ลูกค้าคนต่อไปได้ใช้อย่างสบายใจนะครับนะอันนี้คือสเกิร์ตหลังเนี่ยเขาก็แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะเซ็นเซอร์กะระยะถอยนะครับมีมาพร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับ นะไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับไฟเบรกดวงที่สามมีอยู่แล้วนะครับสำหรับ FORTUNER นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็เอกลักษณ์ของ FORTUNER ก็คือนะครับเบาะสามแถว นะครับ เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับ โอเคแล้วอยู่ด้านหลังตอนนี้เรามา พบปะพูดคุยทักทายกับแฟนคลับเนี่ยเขาถามมาหลายคนแล้วนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเราไลฟ์ขายอย่างเดียวไม่สนใจนะครับ โอเค ขนาดเครื่องนะครับขนาดเครื่องนะครับขนาดเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ สองเก้าแปดสอง ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับเครื่อง เค ดี นะครับบาร์บล็อกแรกของ FORTUNER ที่นะครับที่ใช้นะครับยุคแรกเลยนะครับตัวนี้นะครับอันนี้คือ นะครับภาย ภายในด้านหลังนะครับด้านหลังเอาคุณผู้ชมดูนะครับไม่ใช่ว่าสวยแต่ด้านหน้านะครับด้านหลังเองนะครับ นะฝากระโปรงหลังนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับประแจไม่ได้ชิมนะครับ คือ สวยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับฉะนั้นแล้วไม่เคยทำสีนะครับไม่เคยทำสีไม่เคยชนนะครับ นะนี่เป็นด้านหลังนะครับ เนี่ยที่ผมบอกนะครับคือ คือเขาเนี่ยใส่ใจในรายละเอียดการดูมากปกตินะครับปกติเนี่ยนะครับเบาะแถวหลังเองเนี่ยบางทีใส่ของใส่อะไรมันจะมีรอยเปื้อนนะครับหรือพรมพวกนี้เองนะครับคือ ผมต้องบอกว่านะฮะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับความสะอาดภายในเนี่ยคือ วัดกันที่เดิมๆเนี่ยส่งเข้าประกวดได้เลย นะครับคือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาคิดคุณผู้ชมดูปูพรมเนี่ยไม่ใช่นี่ชั้นที่สามแล้วมั้งนี่นะครับมีแผ่นกันรอยจาก TOYOTA ให้ด้วยนะครับ แม้กระทั่งแผ่นกันรอยเนี่ยแทบไม่ซื้อมาติดเฉยๆแทบไม่เคยมีนะครับรอยวางของเลยนะอันนี้ขอโม้หน่อยว่าสภาพดีมากนะครับ สภาพดีมากนะครับขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ marketing จากนะครับเกียรตินาคินนะครับเสนอยอดจัดมาจัดเต็มได้เลยนะครับคันนี้นะครับขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนเครื่องมือแม่แรงอยู่ตำแหน่งที่เดิมๆไม่เคยแกะนะครับแสดงว่าเจ้าของเดิมไม่เคยปล่อยให้รถยางรั่วแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเพราะดูจากยางแล้วใหม่ตลอดนะครับอันนี้คืออยู่ในสภาพที่เดิมๆจากโรงงานนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับไฟแนนซ์ที่สนับสนุนทันทีนะครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับมีสถาบันการเงินคอมเมนต์เข้ามาแล้วบอกว่าคันนี้นะจัดให้เต็มเลยนะครับ จัดเต็มไปเลยนะ เดี๋ยวผมขอปิดประตูลงก่อนนะครับ โอเค นะมีสถาบันการเงินให้การสนับสนุนเข้ามาทันทีนะครับใครที่อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ ใครที่อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องอประเด็นของเรื่องของอราคานะครับ นะ ประเด็นเรื่องของราคาขอบคุณนะครับทั้ง สี่สิบ user ที่ติดตามวันนี้ไม่ไม่หลุดออกไปเลยนะครับ สำหรับ FORTUNER คันนี้นะครับ สามจุดศูนย์ G นะครับ โฟร์ wheel drive นะครับนะขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับเป็นขับเป็นขับสี่แบบพาร์ทไทม์นะครับเราปรับเข้าขับสองขับสี่ก็ได้นะครับนะตัวนี้ปรับนะเป็นนวลนะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะขับสี่ตลอดบางคนกลัวมันจะกินน้ำมันนะครับแต่สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับนะปกติท่านปกติท่านใช้รถ รถเก๋งบางที ใส่เครื่อง สองพัน เบนซินอยู่แล้วนะครับแต่มาเจอเครื่องดีเซลไม่ต้องห่วงในเรื่องของอว่ามันจะกินน้ำมันไหมนะครับแต่ถ้าเกียร์ธรรมดาถ้าขับไม่เป็นเลียแต่คลัตช์มันก็กินนะครับกินคลัตช์ด้วยกินน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้นะครับโอเคสำหรับ FORTUNER คันนี้นะครับปี สี่สิบเก้า นะปี ศูนย์หก คันนี้นะครับราคาสนนราคาเปิดที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นคือค่าตัวสนนราคาของคันนี้นะครับนะ สนนราคาของคันนี้นะครับ นะพี่อเนกพลนะครับ รถตู้เกียร์ออโต้มีครับมีเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ฟังนะครับรถตู้ ได้มาใหม่เป็นตัวนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับ สามพัน ออโต้ วี ไอ พี จัดเต็มคันนั้นนะครับโอเคแต่วันนี้เราขอดูคันนี้ก่อนนะครับนะพี่ติงลี่นะครับมิซูมิลาดโอ้โหนี่ผมมี มีผู้เชี่ยวชาญด้านมิลาดเลยนะมีรถหลายคันนะครับมิลาดนะครับ โอเค พี่สิบเอกวัชรินทร์นะครับราคาผมแจ้งแล้วนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และก็มีสถาบันการเงินนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้เรียบร้อยนะครับว่าคันนี้นะครับนะจัดได้เลยนะครับ จัดเต็มได้เลย สามแสนหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาเดียวกันกับรถอีโคคาร์ราคาเดียวกันกับพวก วีออส ยาริส หรือ Honda ก็แล้วแต่นะครับราคาเดียวกัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมคิดว่าน่าจะผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน นะครับคุณผู้ชมรถครอบครัวผ่อน เจ็ดพัน คุณจะไม่คว้าโอกาสนี้คุณก็ควรที่จะโทรบอกญาตินะครับโทรบอกญาติพี่น้องนะครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้ผมบอกเลยขายรถมานี่ เขาเรียกว่าปีหนึ่งจะมาสักไม่กี่คันนะถ้ารถเทียบเทียบกับรถสี่สิบสี่สิบสี่สิบห้าปีเนี่ยนะครับที่รถไม่เคยแกะน็อตเลยไม่เคยทำสีเลยเนี่ยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากคันนี้นะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้อยู่ไม่เกินสองวันนะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครช้านะครับอาจไม่ทันแน่นอนนะครับอันนี้นะไม่ได้โม้นะครับเพราะว่าราคามันถูกและรถมันสวยเดิมๆนะครับรถครอบครัวผ่อน หกเจ็ดพัน นะแทบจะไม่มีนานๆมาทีนะคุณผู้ชมนะครับฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามเพจรถยนต์มือสองแล้วท่านจะไม่พลาดรถยนต์เข้าใหม่สวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์รีวิวรีวิวฟังบางทีไม่ได้ไลฟ์นะครับคุณผู้ชมสามารถไปกดติดตามผมได้ที่นะครับช่อง Channel นะครับรถยนต์มือมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่ YouTube นะครับ YouTube ได้นะครับตอนนี้นะครับเปิดเป็นนะครับ Official แล้วนะครับเป็นช่องของทางร้านเลยนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะมีการอัปเดตนะครับ มีการอัปเดตเข้าเข้าใหม่และรีวิวนะครับรีวิวจากรถตัวจริงนะครับสามารถไปกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับอันนี้คือช่อง Official ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ นะอันนี้คือสำหรับใครที่รับชมไลฟ์สดนี้ไม่ทันนะครับเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะอัปโหลดนะครับอัปโหลดลงช่องนี้นะครับ อันนี้นะครับฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เลยแล้วท่านจะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆกับทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทีมงานสอศักดานะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ขอเบอร์
เดี๋ยวนะ
ขอเบอร์ติดต่อ
ขอเบอร์ติดต่อนะครับขอเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ผมนะครับเบอร์ผมศูนย์เก้าเก้านะครับศูนย์เก้าเก้านะครับ ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดห้าเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดห้าเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเบอร์สอศักดานะครับแอดมินแล้วก็ผู้ดำเนินรายการทุกช่องทางของร้านนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับหรืออยากได้รุ่นไหนนะครับนะ add ไลน์มาคุยกันเบอร์เดียวเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับทั้งไลน์ทั้งทุกช่องทางติดต่อผมได้นะครับตัวนี้นะครับติดต่อเข้ามานะครับ นะหรือใครไม่อยากพลาดนะครับกดแชร์ไปแล้วก็ปักหมุดไว้เลยนะครับนะปักหมุดไว้เลย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท FORTUNER ราคานี้หายากแล้วก็ นานๆมาทีขนาดผมขายเนี่ยเพิ่งมีมาคันแรกในปีนี้นะครับรอบปีนี้จะสิ้นปีแล้วเพิ่งมีมาคันแรกนะครับนะถ้าผมไม่ซื้อซะก่อนผมจะซื้อคันนี้แหละครับนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรขายท่านผู้ชมก่อนนะครับขายลูกค้าก่อนนะครับโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมอย่างสม่ำเสมอนะครับยอดเข้าผู้เข้าชมไม่ตกเลยวันนี้นะครับนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ